มีการเปิดตัวจุดเฝ้าระวังช้างนะคะวิวหลักล้านที่คอนบุรีโคราช ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงของปลายฝนต้นหนาวนี้นะคะกลุ่มอาสาสมัครเครือข่ายพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทับลานในพื้นที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาต้องจัดกำลังเฝ้าระวังนะคะช้างป่าตามแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานกับพื้นที่ทำกินของชาวบ้านกันอย่างเข้มเข้มข้นเลยทีเดียวเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้าวโพดเองนะคะก็กำลังให้ผลผลิตรอเก็บเกี่ยวกันแล้วทำให้ช้างป่าเตรียมพากันยกโขลงออกมาหากินกันแทบทุกคืนค่ะล่าสุดนะคะตอนนี้มีโขลงช้างอย่างน้อย ยี่สิบ ตัวด้วยกันพยายามพากันจ่อแนวชายป่านะคะในขณะที่ทางอาสาสมัครชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลานก็เฝ้าระวังแล้วก็ผลักดันช้างป้องกันไม่ให้ผลผลิตของชาวบ้านเสียหายอย่างเต็มที่เลยทีเดียวซึ่งการเฝ้าระวังป้องกันปัญหาช้างป่าออกจากป่าเพื่อไปทำลายผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอคอนบุรีมีมานานหลายปีแล้วนะคะจนเกิดมาเป็นเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทับลานที่มีแนวร่วมมากกว่า หนึ่งพัน คนแล้วในขณะนี้แล้วก็มีการตั้งจุดนะคะเป็นศูนย์ประสานงานเฝ้าระวังตามแนวชายป่าและพื้นที่ทำกินของชาวบ้านเพื่อให้ง่ายแก่การสังเกตการและเรียกระดมพลเวลาช้างป่าออกมาทำลายผลผลิตไปแล้วกว่า ห้า จุดด้วยกันซึ่งในจำนวนนี้นะคะจุดประสานงานที่บริเวณหน้าเขากวางตะวัน หน้าเขาขวางตะวันนะคะทางด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้านตลิ่งชันตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีค่ะถือว่าเป็นจุดประสานงานที่มีวิวสวยงามมากที่สุดเนื่องจากว่าเป็นจุดที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามตระการตามองเห็นได้ทั้งเขาจอมทองหรือ ภูเขาไฟฟูจิคอนบุรีนะคะผืนน้ำของเขื่อนลำมูลรวมไปถึงเขื่อนมูลบนนะคะขออภัยแล้วก็เทือกเขาอุทยานแห่งชาติทับลานซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของสายน้ำมูลที่หล่อเลี้ยงประชาชนชาวภาคอีสานตอนล่างยิ่งในช่วงของปลายฝนต้นหนาวนี้นะคะบางวันอากาศเหมาะสมที่จะได้เห็นหมอกนะคะแล้วก็เพิ่มเติมสีสันรวมถึงบรรยากาศในการชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามสดชื่นมากยิ่งขึ้นถือว่าเป็นจุดเฝ้าระวังช้างป่าที่สามารถชมวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาเลยทีเดียวค่ะ